ไซส์ใหญ่เหรอ
โอ้โหไม่มา
ไซส์ใหญ่เหรอ
โอ้โหไม่มา โอ้โห ยังไงเรา หัวเชื้อลุงเจียว เดินเรื่องดีครับ เดินครับ จะหลุดแล้วนะเนี่ยเกาะกระบาล ทะลุไหมทะลุ สับขึ้นกระบาลนะครับ หงายท้อง เข้ากล้อง สีแงแก้เรียบร้อยครับผม สุดยอด เสือลุงเจียว นี่ครับตัวเบ็ดขึ้น ปากบนนะครับ นะ ตัวเบ็ดขึ้นกระบาลนะครับผม หัวเชื้อลุงเจียวนะครับ มีตัวเป็นโดนนะครับ มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม จัดประหลัด ครับสุดยอดนะครับผมนะ หัวเชื้อลุงเจียวนะครับ ใครที่ยังไม่ลองลองเอาไปใช้ดูนะครับดูท้องกับอ้วนตับเลยนะครับผมดูฮะไม่รู้กินอะไรมานะครับ นี่ครับ ลองดูครับผมมีตัวเป็นโดนนะครับ สวยสวย เจ้าครับ